สวัสดีค่ะสำหรับคลิปแนะนำหนังสือใน EP นี้ เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคระบาด หรือโรคติดต่อที่เคยเกิดขึ้น และกำลังเกิดขึ้นค่ะ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร และความรู้เท่านั้นที่จะช่วยหยุดยั้งโรคระบาดได้ ซึ่งหนังสือทั้ง 5 เล่มที่เรามาแนะนำนี้ก็จะเป็นความรู้ในแง่มุมต่างๆค่ะ เล่มที่ 1 อินฟลูเอนซาไข้หวัดมรณะ 1918 ในหนังสือเล่มนี้ไข้หวัดมรณะ 1918 หรืออินฟลูเอนซาได้บอกเล่าถึงความน่าสะพรึงกลัว ความซับซ้อนของไวรัสไข้หวัดใหญ่ ตั้งแต่ต้นกำเนิดของโรคในปี 1918 ที่ได้ฆ่าชีวิตผู้คนมากกว่า 50 ล้านคน ไปจนถึงไวรัสโคโรนาโควิด -19 ในเนื้อหาหนังสือยังให้คำตอบที่น่าสนใจในการเตรียมความพร้อมการรับมือโรคระบาด การรับวัคซีน การรักษา เพราะโลกยังต้องเผชิญการระบาดในทุกๆปีในแต่ละฤดูกาล หนังสือเล่มนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ให้ข้อมูลเชิงลึกมากที่สุดค่ะ เล่มที่ 2 มหาภัยไวรัสล้างโลก หนังสือเล่มนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศเค้กอวอร์ดจากสถาบันการศึกษาวิทยาศาสตร์แห่งชาติ USA เนื้อหาในหนังสือจะบอกทุกสิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้ เกี่ยวกับการระบาดครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ซึ่งเป็นเรื่องราวควรค่าแก่การอ่านค่ะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับไข้หวัดใหญ่เมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมา และที่สำคัญเพื่อป้องกันและต่อสู้กับไข้หวัดไวรัสโคโรนาในปัจจุบันด้วยนะคะ เล่มที่ 3 โรคติดต่อบนโลกต่อติด หนังสือเล่มนี้จะอธิบายถึงโควิด -19 ว่าคืออะไร และพาไปเข้าใจข้อเท็จจริง เบื้องลึกเบื้องหลังการเกิดโรคระบาดในแต่ละครั้ง ค้างคาวเป็นตัวร้ายจริงหรือไม่ จริงหรือไม่ที่เราจะหยุดเรื่องราวทั้งหมดได้ตั้งแต่แรก การระบาดไม่น่าเกิดขึ้นอีกครั้ง มีที่มาที่ไปอย่างไร เพื่อทำนายแนวโน้มการเกิดครั้งต่อไปต้องอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มที่ 4 Black Death หาลงจีนถึงไทยตายทั้งโลก เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะพาผู้อ่านไปพบกับเหตุการณ์โรคระบาดในประวัติศาสตร์โลก ที่มีคนตายนับล้านล้านคน ตั้งแต่จีนถึงยุโรปเมื่อเกือบ 800 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับคำบอกเล่าของไทยในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ที่อพยพผู้คนหนีโรคห่าแล้วสร้างเมืองใหม่อย่างกรุงศรีอยุธยา ชวนให้น่าเชื่อว่าโรคห่าในคำบอกเล่าของ Black Death หรือกามโรคที่ได้แพร่ออกจากจีน โดยมีสัตว์คือหมัดหนูในเรือสำเภาจีนเป็นพาหนะ แพร่ไปสู่เมืองท่าสำคัญต่างๆที่จีนจอดแวะขนถ่ายสินค้า พระนครศรีอยุธยาก็รวมอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ และเล่มสุดท้าย Vaccine War เล่มนี้จะเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังสมรภูมิวัคซีนที่มีตลาดการค้าด้วยเงินสะพัดนับแสนล้าน และมีอนาคตของโลกเป็นเดิมพัน การถอดกระบวนการ Warp Speed เพื่อพัฒนาวัคซีนโควิด กลยุทธ์เพื่อได้มาซึ่งวัคซีน วิวัฒนาการของไวรัสที่ต่อต้านวัคซีน การงัดข้อการทางการค้าของประเทศมหาอำนาจในสมรภูมิไวรัส หนังสือเล่มนี้จะช่วยเปิดมุมมองให้ผู้อ่านได้มองเห็นภาพวงการวัคซีนได้อย่างชัดเจนและสนุกสนานค่ะ หนังสือความรู้เกี่ยวกับโรคระบาดที่เราได้แนะนำกันไปทั้ง 5 เล่มนี้ ก็มีให้บริการอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ หากผู้ใช้บริการสนใจก็สามารถมาค้นหาเพิ่มเติมได้ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะมีหนังสืออะไรดีๆมาแนะนำก็อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ ในคลิปนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ